ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
สีทาประตูเหล็ก ทีโอเอ เอ็มดี 2 IN 1 รัสเท็กซ์ สะดวก จบงานไว ในไม่กี่ขั้นตอน ถ้าหากคุณอยากทาสีประตูเหล็กให้เสร็จไว และอยากลดขั้นตอนในการทาสี ทีโอเอ เอ็มดี 2 IN 1 รัสเทค ถือว่าเป็นสีทาประตูเหล็กที่ตอบโจทย์คนที่ต้องการความสะดวกสบาย เพราะว่ามีสีรองพื้นกันสนิมในตัว จึงสามารถทาได้ทันทีโดยไม่ต้องทาสีรองพื้นก่อน มาพร้อมกับคุณสมบัติที่แห้งเร็วเป็นพิเศษ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะ ป้องกันสนิม และมีความทนทานสูง แถมยังมีเฉดสีให้เลือกหลากหลาย มีทั้งฟิล์มแบบเงาและแบบด้าน และสามารถทาได้หลายรูปแบบดังนี้ 1. ทาสีประตูเหล็กแบบทา การทาสีแบบที่ใช้ลูกกลิ้งหรือแปรงในการทา โดยทำการผสม ทีโอเอ เอ็มดี 2 IN 1 รัสเทค กับ ทีโอเอ ทินเนอร์ เบอร์ 71 หรือ ทินเนอร์สบาร์ โกล เอเอเอ 10-15% ซึ่งการทาด้วยแปรงนั้น เหมาะกับการทาสีประตูเหล็กเก่า ทาสีประตูเหล็กดัด หรือทาสีประตูเหล็กม้วน เพราะว่าสามารถเข้าถึงพื้นผิวได้มากกว่า แถมยังประหยัดสีอีกด้วย 2. ทาสีประตูเหล็กแบบพ่น การทาสีแบบพ่นจะใช้เครื่องพ่นสีประตูเหล็กแทนลูกกลิ้งหรือแปรง โดยจะทำการผสม TOA MD2 IN 1 รัสท์เทค กับ TOA Thinner เบอร์ 71 หรือ Thinner บาโก AAA 10-15% เหมือนกัน แต่จะใส่ลงไปในเครื่องพ่น ซึ่งการใช้พ่นนั้นจะเหมาะกับการทาสีประตูเหล็กทั่วไป หรือทาสีประตูเหล็กยึด เพราะว่าประหยัดเวลา สามารถพ่นได้ไว สีสม่ำเสมอ และเข้าถึงทุกซอกทุกมุม การทาสีประตูเหล็กกันสนิม การทาสีประตูเหล็กด้วยสีกันสนิมเป็นอีกวิธีที่จะช่วยยืดอายุการใช้งานของประตูให้นานขึ้น แถมยังมีสีสันสวยงาม มีความคงทน แข็งแรง และทนแดดทนฝนมากยิ่งขึ้น ทั้งที่สำคัญ การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สีทาประตูเหล็ก จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ได้รับการรับรองมาตรฐาน จะช่วยให้คุณได้สีที่มีคุณภาพ ดีเยี่ยม และช่วยลดปัญหากวนใจจากสนิมไปได้อีกยาวนาน